สวัสดีครับ สวัสดีครับแม่แม่ FC นะครับผม วันนี้คุณตาก็มาถึงป่าหญ้าเสร็จกันเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับผม หญ้าแปลงที่เราได้นะครับผม แถวนี้เลยนะครับผม นี่ครับผม นี่ครับบรรยากาศจะมาเตรียมตัดหญ้านะครับ ที่คุณตาบอกว่าซื้อไว้สามแปลงนะ มาซื้อวันเช้านี้นะครับผม ก็ได้หญ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แม่ๆ เพื่อนๆ ครับผม นี่ครับผม นี่หญ้าของน้องถุงทองนะครับผม นี่ป่าหญ้าของน้องถุงทองนะครับ นู่นสุดนู่นไปเลยนะครับ แม่ๆ สวยอยู่ครับผม สวยอยู่ หญ้าป่านี้สวยจริงๆ ครับผม ไม่เคยผิดหวังครับ ไม่เคยผิดหวังครับผม หญ้าป่านี้ ก็ได้ ก็ยาวก็เยอะอยู่นะครับแม่ๆ ก็เยอะอยู่นะครับผม ก็เยอะอยู่ ไม่ใช่น้อยๆ นะครับผม น่าจะได้หลายซาเล้งอยู่นะครับผม แม่ๆ FC ครับผม ถุงทองได้กินหญ้าอร่อยๆ แล้วถุงทอง ได้หญ้ากินอร่อยแล้ว สีดอถุงทอง นี่ครับผม นี่ก็แถวละ 300 คะแนนนะครับแม่ๆ ก็ยาวไปสุดนู่นเลยครับผม นู่น ได้อยู่นะครับ แถวหนึ่ง แถวหนึ่งก็ได้สามซาเล้งนะครับ ก็คุณตาก็ได้จองไว้ เอาไว้ซื้อสามแถวนะครับผม ได้สามแถวครับผม คุณตาได้มาสามแถว ก็หมดสามแถวค่อยต่อกันต่อนะครับผม ก็จะไล่หาคะแนนแปลงหญ้าไปเรื่อยๆ ก่อนนะครับผม คนนี้คุณตาก็จองไว้สามแถวครับผม นี่ครับผม นี่ก็คือแปลงของเรานะครับผม นี่แปลงของเรานะครับ ก็อยู่ติดตรงนี้เลย นู่นยาวออกไปสุดนู่นเลยนะครับผม แปลงของเรา ครับผม ตาก็จะเตรียมตัวตัดอยู่ตรงนี้นะครับ แม่ๆ ก็ได้หญ้าเป็นเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้สามแถวนะครับ สามแถว แถวละ 300 คะแนนครับแม่แม่ แถวละ 300 คะแนนนะครับผม เราก็มาถึงกันเรียบร้อยแล้วนะครับผม ตาก็จะได้เตรียมตัวตัดหญ้านะครับผม หญ้าสวยอยู่ครับผม ครับ นี่ครับผม นี่ก็ นี่ ซาเล้งคู่ใจของคุณตานะครับผม นี่ ก็พาซาเล้งมาด้วยประมาณ 45 กิโลได้นะครับผม นี่ซาเล้งเบาะขาดแล้วนะ เบาะก็ขาดแล้ว <laughs> สเตอร์ก็หมดนะครับผม ว้า เอาหญ้าก่อนครับผม เอาหญ้าก่อน ครับ เอาหญ้าก่อนครับแม่แม่ แถวนี้นะครับผมก็จะทำการเตรียมตัวนะครับแม่แม่ สาม แม่แม่ท่านไหนก็อยากจะช่วยสักแปลงก็บอกได้เด้อครับแม่แม่ แปลงหนึ่งก็ 300 คะแนนนะครับ แม่แม่ ตาก็จะได้ลงมือตัดหญ้ากันครับผม ตัดเตรียมแล้วนะครับผม ตัดเตรียมตัดหญ้าแล้วครับผม ครับผม ก็สวัสดีครับผม ก็แต่คุณตาก็จะตัดหญ้าไปเรื่อยๆ นะครับ จนกว่าจะเต็มซาเล้งนะครับ แถวนี้ก็สวยอยู่นะครับผม ก็ฝากขอบคุณครับแม่ๆ FC ครับ สวัสดีครับ